บอกว่าเจ๊จะไม่มีโอกาสไหว้แล้ว
Let's go.
อะไรวะ
ลำดำไหมเนี่ย
ใช่ใช่อันนี้บินมาเลยใช่
เนี่ยปลานิลปลานิลนี่
โอ้โหตัวใหญ่ เฮ้ย นี่โลโลโลเชี่ย2 โล
ใหญ่ใหญ่ใหญ่โอ้โหโลกว่านะ โอ้โหโลกว่าโลสอง
ปลา
ค่อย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 
มาไงเนี่ย เฮ้ย
ไม่ถูก
เฮ้ยโอ้ย
เฮ้ย
ไม่ขาด
ขาดดินั่นน่ะ
เอ้ย
ปล่อยปลาอ่ะโอ้
โอ้ย
นั่นเลย
แค่ไว้ หนึ่งสองไม่ถูก
เฮ้ย
โอ้ใจเย็นอ๋อเอาลงกันตามเอาลงตามอ๋อง
งัดเออ
โอ้ยใหญ่อยู่
ดึงไปดึงไปเดี๋ยวพี่ปล่อยสาย
โอ้ยไม่ใช่ไม่ใหญ่เลยโลแล้วเนี่ย
ไซโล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 
เป็นไงล่ะครับ
มาแล้วครับโอ้ย
โลขึ้นเนี่ยไฟเนี่ยแหละ
โอ้ยไม่เกือบ2 โลนะเนี่ย
ผมใหญ่กว่า
ปลา
ไม่ถึงประมาณโลกว่าโลสอง
โลห้าน่ะเนี่ย
ไม่ถึง
จริง มันอ้วน
บอตัวแรงกันไงนี่
ไอตัวนั้นออกใหญ่กว่า ตัวออกใหญ่กว่าเหงือกแดงเลย
ใจเย็นใจเย็นค่อยค่อยพอเห็นพอเห็นพอเห็นมาตักเลย
งัด
งัดเลย
ถอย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 
ถอยถอยออกถอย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 
โอ้ยตายหายแล้ว
เอาเดี๋ยวแล้วอ๋องเลย
ยอม
โอ้ย
เออ
โอ้ย หัวใจจะวายปาน
ปล่อยเบรก ปล่อยเบรก เปิดแล้วลอก
เปิดแล้วลอก
เปิดแล้วลอก เปิดแล้วลอกเลย
มันนิ่งอยู่แล้ว นิ่งอยู่แล้ว เออ นิ่งอยู่แล้ว ไม่ต้องยุ่ง เออ
ไงนะหนึ่ง วันนี้ปลาใหญ่ครับ วันนี้ปลาใหญ่ครับนะ รอดูผลงานครับผม ไอ้นี่โม
น้องเป็นเหยื่อเหรอ
เหยื่อครับนะ เอาแล้วก็
วาย
เดี๋ยวเอามงขึ้นก่อน เดี๋ยวพาน้องมง
เอาไปขึ้น อันนี้ขึ้น อันนี้ขึ้นให้ไว
อ้าว
เดี๋ยวต้องไปหน้าเบ็ดน้าโต้งอยู่
ใช่ใช่ ฝั่งนี้ เอามาฝั่งนี้เลย เพราะเอาขึ้นหมดแล้ว
นี่มันหน้าเบ็ดผมเลยนี่ ดีแล้วหน้าเบ็ดผม
ดีนะไม่หลุดเมื่อกี้นี่ พันกัน เออ
ติดอยู่นานแล้วเนี่ย ผมไม่ดูเบ็ด
มันกินเบา เออ มันกินเบาจัด
มาโคตรเลย
เอาละเว้ย น้ำแรกมาแล้ว นาเรนมาแล้ว ใจเย็น ใจเย็น ใจเย็น
ไม่หลุดก็ไม่หมิ่นนะพี่
อย่าให้มัน ปล่อยให้มันหย่อนเนาะ
มันไม่ขึ้นปะ จะบอกเป็นในช็อคนะ
ไม่ใช่ ไม่ใช่หรอก
ดิ้นนะ ช็อคจะงัดเลยนะ
ไม่ใช่ ไม่ใช่ช็อคหรอก
มันก้ำกึ่งไง มันอย่างเงี้ย
ปลานั้นเขาได้หรือเปล่า แบบปลาไอ้ปลาอะไรนะ ที่เขาได้อะ
เดี๋ยวมันใส่หัวดึ๊ดๆๆ ป่ะ ตัวนี้ตัวลายปะวะ
โอ้โห ตัวใหญ่ ปลานั้นหรือเปล่า ปลาสวาย เอ้ย ปลายี่สกหรือเปล่า
ไม่ ไม่ ยี่สกหนักกว่านี้ ใช่ไหม มันลากไปแล้วยี่สกอ่ะ ยี่สกนวลจันทร์อ่ะ
อะไรนะ ไซส์ใหญ่นะเนี่ย
ปลาอะไรเนาะ
ไม่ใหญ่ก็ติดข้างอะพี่
เออ เกี่ยวมาแล้วเมื่อกี้
เออ
แต่มันมาหาน้าโต้งไงนะ
ไม่ข้างเหรอ
ได้อยู่ ได้อยู่
ถ้าข้างน่ะสาย
ตัวอะไรเนาะ
ถ้าข้างน่ะสายหมุนติ้วๆแล้ว นั่นนี่ ออกไป เออ นั่น อะไรเนาะ ยี่สกไหมเนาะ
อ้อมแบบนี้เหรอ
อ้อม อ้อม อ้อมฝั่ง อ้อมแบบเลย อ้อมเราใต้ท้องผม เออ
ข้ามได้ปะ
เออ ข้ามเถอะ ไม่ได้ถือขนาดนั้น เออ เอาชัวร์ไว้ก่อน
อุ้ย เห็นแล้ว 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 ไม่ใช่ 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 ไม่ใช่อันนั้น
ไอ้นิน
ไม่ใช่ซักเกอร์
ฉลาดด้วย
ทำไง บอกเลย บอกแล้ว
ใหญ่มาก ใหญ่มาก ใหญ่ ใหญ่
เฮ้ย เฮ้ย มันมาแล้ว ไอ้
โคตรใหญ่ น้ำหมัก น้ำหมัก น้ำหมักไปเร็วนิดนึง
ระวังเหยียบเป็ดตัวเองครับ
เออ ไปไป
เอาโชว์หน่อย โชว์หน่อย
โอ้โห กินตั้งนานแล้วเนี่ย
โอ้ มันกินนอนนี่
ถ้าพี่ไม่เกี่ยว